วันนี้นะคะขี่ออกจากในบ้านเลยนะคะเนี่ยเพิ่มความกล้านะคะ การแสดงออกนะให้กับน้องตังนะคะดูยืดดูยืด สวัสดีนะคะ มาพบกับเราในช่องแม่กำไร Family นะคะ
มา มามา
แล้วนะ นูไม่ได้เกาะแห้ง
ขี่ก็มาพี่ขี่ก็มา ขี่ก็เทีย ตั้งลงมาวะ ลงมาวะ
มันก็ยังมืดอ่ะ อ้าวอ้าว โอ้ เอาท่าหนูเราจะมาดูนะคะควันจิวเอาออกมาได้ไหมโอ้ ได้นะ ดูรีบดูรีบเอา ดูรีบตามแม่ควานเลยโอ้ตามพ่อควาน
ไปทางไหนไปทางไหน
เอาช้างมาทางนี้เดินทำไมเดินไปทางนู้น มาวะ มาทางนี้เร็ว แม่กำไรมา ทางนี้เร็ว เดี๋ยวน้องตังจะพาเที่ยว
ค่อยๆอย่าดึงขาแห้ง ค่อยๆค่อยๆนำมาท่าน
<laughs> ควานข้างล่างกับควานข้างบนนะครับตอนนี้เดินตามกันไม่ทันนะ
เดี๋ยวก่อน ถามมาขี่กันเลยสิ
เฮ้าอ่ะบอกเขาเฮ้าอ่ะ อยู่กอดกันแล้วนะคะ แม่กำไรก็จอดก็คือกินนะคะ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับอย่าถิ่มคอด้วยคอสิโต
นั่งอยู่ดินั่งอยู่ดิพี่ยังไม่เห็นนั่นนั่งอยู่ดิ
โอ้แม่กำไร โอ้ย โอ้ เอาออกเอาออกเอาออก
ก็นายก็นายน้องอยู่ทึ่งน้องอยู่น้องอยู่ทึ่งทุกคน
เอาออกเอาออกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแม่กำไรวิ่ง
มามามา พี่ มา ไปทางไหน
มาเลยเลย
มองไหม มองไหม ฮะ
กลับบ้านเลย
บอกกับพี่ก็พี่
เอาเข้าสวนหญ้าเขาแล้วมาเร็วมาเร็ว
กลับบ้านเลยเห็นปะ
กลับบ้านเลยกลับไม่ได้
กลับบ้านเลย
มาทางนี้ไป
ไม่ได้
ทางนี้ไปเพราะว่าจะได้
เอานี่มานี่นั่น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  เอาแล้วเอาแล้วเอาเอาเอามาดูควานตัวจิ๋วนะเอาเอาเอา เอาเอา
หัวซอยหัวซอยหัวซอย
โอ้โห
หัวซอย
เก่งมากเลยนะคะออกได้แล้วนะคะ ดูอย่ากระติกแรงแม่กำลังจะวิ่ง <laughs> เกือบแล้วนะคะกระดิกแรงมาก
โอ้ยมาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาเลยมา
ห้ามกระดิกแรงแม่กำไรจะวิ่งค่อยๆเดิน
มา
เอาแล้วเอาแล้วนะคะเอาออกไม่ได้แล้วนะคะสองคนพ่อลูกนี้
เหยียบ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 
ต้องเดินจับหูไว้แล้ว เพิ่มความมั่นใจให้น้องตังนะคะวันนี้นะคะ
ฝั่งนี้กินได้นะครับฝั่งนี้ครับ
มั่นใจขึ้นเยอะ ไหนอะ
ไปกินยาอยู่
ไปกินยาเขาเด้อ
เดี๋ยวมา
เด้อทำไมดูกินยาไหม
มาเร็วมาเร็วอ่ะมาให้ มาให้พี่กีกันเร็ว อ่ะเย็นเลย
เร
ฮะ
นที่ พอไปกินตรงนู้นน้ำนะ
ครับ
มาแล้วนะคะหนู
แล้ว
มาแล้วนะคะมั่นใจขึ้นเยอะแล้วนะคะนี่
ครับ
ที่เขาไป
นั่งดีๆ
ดูท่านั่งดูท่านั่งเดี๋ยวก็ตกนั่งดีๆโอ้ยแม่กำไร่
นี สั่งสอน
แม่กำไรใส่แล้ว
แม่กำไรสั่งสอนเลยนะครับ
แม่กำลังใส่แล้ว ระวังแตนตอดเด้
โอ้ย
<laughs> ระวังแตนตอดเด้
แรงว่าให้นั่งดีๆ นั่งให้นั่งดีๆอย่านั่งอย่างนู้นจะตก
แม่กำไรบอกว่านั่งดีๆอย่าไปนั่งแบบนั้นนะ โอ้กินของเขาไหม
ไม่เป็นไรหรอกของเราเอง
บอกคือเอ็ดยังไง
เฮ้ย
จ้าง
ขี่ช้าง
แม่
อ่ะวันนี้เรามาดูเขาขี่ช้างแล้วเขาก็พูดนะคะบรรยาย เฮ้ย เบิ่งเห็ด โอ้ดูเขารักกันนะคะ
ก็มีความมั่นใจเริ่มใกล้จะเต็มร้อยแล้วนะครับครับ
วิ่งเหรอ
เอ้ยตอนนี้เริ่มพูดมากแล้วนะพูดมากแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
ครับเราไปกินหญ้าเรากินหญ้าเราดีกว่าครับ
จิ
ครับ
นวิ่งอีกไหม
ไม่วิ่งหรอก
วิ่งต้องวิ่ง เช้า ตามด้วย
<laughs> จะสร้างคอนเทนต์ให้พ่อนะคะให้พ่อวิ่งให้แม่กำไรวิ่งตาม
นี่วิ่งไม่ไหวนะครับ
<laughs> แม่กำไรวิ่งไม่ออกหรอกละ <laughs> แม่กำไรอ้วน ต้องพาเดินทุกวันนะคะเนาะเพื่อลดหุ่นนะคะ
นี่ถึงแปลงหญ้าเราแล้วครับ
ของเรากินได้
มาลงมาให้พี่ขี่กันมา
อ๋อลูกแล้วขี่
<laughs> ตอนนี้ขึ้นแล้วก็ไม่อยากลงนะคะ
ชอบขี่ตรงนู้น
ตอนนี้
เปลี่ยนเรื่องเลยนะครับ
<laughs> พูดไปกันคนละเรื่องนะคะ
พี่
ชอบไป
มาพี่เร็ว
ขี่กลับ
ขี่กลับบ่
พี่บอกว่าอยากขี่กลับนะคะ
มานี่มาอะไรวะ
เอา ไปไหน
ค่อยๆนั่งแบบนานเลยนะครับนี่
แล้วนะจิ๋ว
รู้สึกว่าจะมีความมั่นใจใกล้จะเต็ม 100% แล้วนะครับ
<laughs>
ครับ
เริ่มแบบว่าพูดมากขึ้นแล้วนะคะเนาะ
เพราะว่าช่วงแรก
ยาก่อน
จอดกินหญ้าก่อนโอ้ยกลัวแม่กำไรไม่อิ่มนะคะจอดกินหญ้าก่อนแม่กำไรก็จะเดินนะคะไม่กิน
ช่วงแรกเขาก็ยังไม่กล้าขี่เท่าไหร่นะครับวันนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับเขาก็เริ่มกล้าแสดงออกนะครับก็แตกต่างกับวันแรกมากเลยนะครับนี่
โอ้ท่านั่งนะ
เห็น
ครับ
โอเค
โอ้ย
โอ้ยข้าวดูไม่เรื่องนะ
<laughs>
ไม่เรื่อง
นะ
ได้จับไหน
<laughs> พ่อควานเริ่มเกาหัวแล้ว
โอ้ย
<laughs> พูดกันคนละเรื่อง <laughs> ไอ้นู่นไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เดี๋ยว จะลองดูนะครับปฏิกิริยา น้องตังกับน้องพีจะมีเป็นยังไงนะครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้พ่อควานก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยนะครับ ความรู้สึกเขาครับ ว่าจะแตกต่างกับน้องตังขี่ไหมครับ นั่งดีๆก็โถ่นั่งเหยียบหู
โอ้ <laughs>
เขารู้สึกว่าวันนี้เขาจะมาผิดปกตินะครับ
วันนี้อยากขี่นะคะมาถึงบอกว่าอยากขี่ช้างนะคะวันนี้ก็เลยได้จัดให้ตั้งแต่ออกจากบ้านเลยนะคะ
เต็มเลย
ครับตอนแรกว่าจะให้ขี่สองคนแล้วก็ให้ขี่คนละรอบดีกว่าครับ ครับเดี๋ยวให้น้องตังขี่ก่อนขี่ไปถึงปากทางนะครับ ให้น้องตังขี่ไปถึงปากโอเค
อย่าพี่มา
<laughs>
ขี่ครับขี่ยังไงก็ต้องให้ขี่ครับ
ต้องแบ่งกันขี่นะคะต้องแบ่งกันขี่
ต้องแบ่งกันขี่ครับ ครับ
ไปบงเดิม
คนละเรื่อง
พูดว่าไปทางนี้ก็ไปทางนี้นะครับ
<laughs>
ว้าวเด้อยากไปบงเดิมอ่ะบงเดิม
เดี๋ยว ให้พี่ขี่นำก่อน
อ่ะจอดลงให้พี่ๆขี่บ้างอ่ะ
มาให้พี่ขี่ตรงนี้มา
คนละหนึ่งรอบครับมาลงมา
เร็วมาเร็ว
นั่งขี่กับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาเร็ว
1 2 3
โอ้ <laughs> มีการตดด้วย
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
เอาถอยมาถอยมาถอยมา
ขอบคุณครับเอาแม่กำไรถอยมาให้หลานขึ้นอีก
น้องพี่ขี่ครับขอบคุณครับก่อนนะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขี่นะคัรับ
บอ่ะ
ให้ตรงกองขี่เลยครับ
เหยียบขึ้นเลย
ลุง
ขึ้นเลย
น้องพีนะคะโอ้ย
ถอยมาถอยมา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ถอยมาถอยมา
แม่กำไรยกขาขึ้นสูงเกิน
เอา เหยียบจับหูเอามือหนึ่งข้างจับหูข้างนี้ เหยียบขาเหยียบขาเหยียบขา
ขนาด
ดูหัวเราะเยาะเย้ยเขาตีลังกาเลย <laughs> เอา
โอ้ย
เอาลุก
อ่ะ นั่งอย่างนี้ ดูนะครับ
อ่ะดูนะคะ
อันนี้ก็
หัวเราะเยาะเย้ยพี่ เอาดูไปก่อนกันอีก
จุ๊บยังจุ๊บยัง อ่ะน้องปีสวัสดีครับยัง
จุ๊บ
สวัสดีครับ
ครับ
มาค่ะมาดูแม่กำไรนะคะระหว่างน้องตังคีกับน้องพีคีนะคะเนี่ย
ยังก่อนเร็วยังก่อนเร็วโอ้ย
อยากที่จะไป
เออยังก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยโอ้ย อย่าอาจจะไอ้ปูนะครับตกเต็มทางเลย
โอ้ยควานช้างเมาควานช้างเซ
เดี๋ยววันหลังจะได้มาถางหญ้าอยู่ครับ
ควานช้าง ตกไออะไรนะ
เมา มาเล่า
เมาเสียงหัวเราะตัวเองเมื่อกี้นะ
<laughs>
<laughs> หัวเราะพี่ชายนะ
ดูนะครับ
ก็เริ่มนิ่งเริ่มชินกับเด็กๆเหมือนกันนะคะแม่กำไร
ฮัลโหล
สงสัยจะ คิดถึงเด็กๆนะมากเลยนะครับนี่
let's go
เนี่ยค่ะ
ไปได้ไหม
ไป ไปชีชา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ชีชาไป
เอา
ชีชากลับบ้าน
<laughs>
ไป
คน
เอาสักพัก
นี้ก็หวังแต่จะเอา
โอ้ย
ช้างกลับบ้านนั่น
ช้าง
เป็นยังไงขี่ช้างแล้ว
โอ้ยมาดิมา
สนุก
สนุก
มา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  มามามา
สนุก โอ้ยยืนเดาอีก
หูบ่หูบ่ ก็หูก็หูไม่รู้บ่
<laughs> สอนพี่ชายนะนี่โอ้บอกเกาะหูไม่รู้บอ
น้องตังนี่ก็พัฒนาดีกว่าน้อง
<laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ ยตบมือ
นะครับ
บ่แม่นวางแบบนี้ก็หูก็หูก็หูแบบนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาภาคก่อนครับภาคก่อน ภาคก่อนเร็วภาคก่อนเร็ว ภาค พูด ว่าครับว่าทำยังไง
<laughs> ช้างน้อยอะไรมาสวัสดีกลางป่าหญ้า
น้ำนี่
<laughs>
เนี่ยพูดมาน้ำย่องเลยนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำไม่มีอะไรนะ
เอ๊ะดูเออ
ไม่กล้าปล่อยให้วิ่งนะครับเพราะว่าเด็กๆขี่นะครับ
<laughs>
วัวพาวิ่งตะเลยนะ
โอ้ตีลังกาใส่แม่กำไร
มาทางไหน มาตั้งมาตั้งโอ้มาถึงแมนบอก
ทางนี้ดีกว่าโอ้ไปทางนี้โอเค
เยอะ
เอ้ย
เริ่มมีความมั่นใจอย่างสูงแล้วนะครับ
ขวัญช้างตัวจิ๋วนะคะทั้งสองนะคะนี่
พี่
<laughs>
ทำไมเองอ้อมถึงนู่นเด้อ
เอ้ยดูสาธยายนะคะ
อ้อมถึงป่าถึงบ้าน
บอกพี่ชายนะคะ
เอา นี่นะครับความสุขของเด็กๆนะครับกับแม่กำไรนะครับผมนี่นะครับ
คุณแม่ก็เอ็นดูเด็กๆนะคะ
ไว้เอาพี่มาตั้ง
เดี๋ยว คุณแม่
เดี๋ยวพาวิ่งไม่ได้นะครับเพราะว่ามีเด็กๆขี่ข้างบนนะครับเดี๋ยวแม่กำไรจะพาวิ่งเตลิดนะครับ
<laughs>
วิ่งเตลิดลง
save ก่อนนะครับ
นั่ง ทำไมมันวิ่งเตลิดเต็งขามันบอก จริงบอก
หืม
จริงเคยดูแล้ว
จริงเคยเบิ่งแล้ว
<chuckles>
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
มาแล้วนะคะ
โอ้มอไซค์ไม่ได้เอาไปหรอกนะครับขี่มาเมื่อกลางวันหมดน้ำมัน
เป็นวิถีชีวิตนะคะของเรานะคะดูแม่กำไรนะคะก็มีความสุขนะคะมีเด็กๆนะคะมาหาทุกวันนะคะเนาะ
เอา
มาเล่นกับเด็กๆนะคะทุกวัน
นายพี่ก็เอาพี่นายก็เอา
ก็อ่ะก็อ่ะ
เกาะเอคอยเกาะเอคอยเอาก็เอา
ก็
<laughs>
หูดอก
อ่ะก็อ่ะรู้อ่ะ
เอ อ
ก็
กระดิกขาเพื่อน
ก็หัวก็หัวไปดิข้างอ่ะ
<chuckles>
โนเก๊
วน
บ่นแล้วนะบ่นให้พี่แล้ว
ในพี่ชายนะครับ
อย่างนี้ตาสลับ
ไปหนีหน้าไปหนีกลับบ้าน
อ่ะ
ไม่เห็นรถ
เดี๋ยว
เต็ม
เฮ้ย
เอายืนเดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน
มานั่ง
ฮะ
ฮะ
รถป้า
มามา
ไหน
นั่ง
โอ้นั่นนะคะ
เอาดีๆเอา
โอ้ใครขี่รถมาจอดทิ้งเนาะ <chuckles>
เอาดีๆเอาตามปิดคลิปกันเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะเนาะปิดคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะเนาะ
ดิน
ครับก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
มาเลยครับ
ค่ะ
แม่กำไร Family ครับ
ช่องแม่กำไรพี่ดีครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะเนาะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
มา